โอเคมาเดี๋ยวเรามาลุย Pure fiction อันใหม่กัน Pure fiction อันใหม่นี้ก็ตามหน้าเลยไอ้กวาง เดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้อวยอะไรถ้า อวย เจดก็ก็รอเจดก่อนไหนรอบนี้เขามีอะไรเราเลือกมา อ่าหน่วยชาร์จพลังต้องใช้สำหรับ การเกิดเอฟเฟกต์ อ่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจะลดลงสี่หน่วยและจำนวนการสร้าง damage จะเพิ่มขึ้นสี่ครั้ง เดี๋ยวกูลืมอ่านปั๊บเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยคืออะไรวะ มา เดี๋ยวขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง โอเคเมื่อฝ่ายเราโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูเป้าหมายแล้วจะชาร์จพลังให้กับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยตามจำนวนเป้าหมายที่โดนโจมตีในครั้งนี้เจดเหมาะมาก อืมเจดเหมาะมากเลยเนี่ย และเครื่องฉันเป็นอะไรนะเดี๋ยวเน็ตหลุดอีกถ้าโทรศัพท์ดับอะ มา โอเค มา สิบหน่วยจะสร้าง damage แก่ศัตรู แบบสุ่มคือยิ่งตีถี่ใช่ไหม เมื่อตัวละครฝ่ายเราปล่อยท่าไม้ตายจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหลังจากปล่อยท่าไม้ตายเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจะได้รับการชาร์จพลังงาน อ่าเหมาะสำหรับ ไอ้เจ้าอาเชลอน หลังจากตัวละครฝ่ายเราจะเป็นศัตรูเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจะได้รับการชาร์จเพิ่มขึ้น โอเค อันนี้คือสำหรับ คืออันนี้เป็นสายโจมตีต่อเนื่อง อันนี้คือถ้าเรามีโจมตีต่อเนื่องให้ใช้อันนี้ มีอาเชลอนให้ใช้อันนี้ ส่วน ถ้าไม่มีอะไรเลยให้เน้นอันนี้อ่ะ มา อ่าเป็น กายภาพลม ควอนตัม มึงรีบร้อนจังอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงรีบมากอ่ะ อ่ามึงรีบมากเลยอ่ะ อยากได้เจ็ดก็บอกไอ้สัส อืมอ่ะ ทับเนตลดเร็วขึ้น เรามีโจมตีต่อเนื่องอยู่ไม่เป็นไรพวกนี้ช่วยเบรกได้ ศัตรูส่วนใหญ่เป็นไฟ น้ำแข็งแล้วก็ จิตภาพอยู่แล้ว เอ็ม ซี เรา skill ได้หกครั้งเนาะเพราะว่าเป็น อี หก แล้ว ห้องบนก็ต้องเป็น คาร่า โรบิน ไม่ได้ปะเอาคาร่าไปกูเอาเบสไปไม่ได้เฮียแม่งแย่งมอนกัน ห้องบนคิดนานนะเนี่ยเรา ถ้าไม่มีนะ ไม่มีมอนไม่ได้แพ้น้ำแข็งอันนี้ปะ เดี๋ยวนะอันนี้คือหลังจากตัวความเราโจมตีซุปเปอร์หมาย อืมโอเค นับทุกอัน อ่าฮะ โจมตีต่อเนื่อง อืม ไม่ได้ปะธาตุไม่ตรง ห้องบนนี้เล่นยากอะเนี่ย เอาเอาแม่งไปยืนใกล้กันแล้วกัน กาลเกอร์ อ่ะ อันนี้มี ไม่ได้ตีมตัวยืนต่อเนื่องอยู่ข้างล่างไง ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวติดแดนแดนแดนไปดีกว่า แดนแดนแดนอยู่ที่ใครวะอยู่ที่ทิงยุนนะ เดี๋ยว มันควรจะสลับกันนะ เอ็ม ซี กับไอเนี่ยเพราะ เอ็ม ซี น่าจะทำ damage ได้ buff buff ของ เอ็ม ซี นะเออ ไอ้นั่นน่ะ super break อ่ะเออ อืมมา โอเค อืม
不協和音が聞こえる。低血糖に注意して。
เอาอะไรดี เบสแล้วกัน คืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยถูกเปล่าเอาเบสมา
危険なリズムね。
<laughs> รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าจะถูกต้องสักเท่าไหร่
ユニゾンが響く。大丈夫。
อ่า
救い審判の結果。
อืม ไป
最終目標出現。補給だよ。
余計な。いい、なかなかだ。
อ่าพลาดว่ะ ไม่น่ารีบฮิวเลย
争いなんて消えればいいのに。
เฮ้ยแล้ว turn เบสกูอยู่ไหน ฮะ เอาจริงดิ
はっ、今宵、
เบสไม่มี turn
魂星々の反響。
มันมีมอนน้ำแข็งอยู่อุ้ย เฮี้ยมาก
地上よ来たれ。
ปาดก่อนเลยหนึ่งที
まだ足りない。
<laughs> แรงมากไอ้เหี้ย
この家計、
อ่า ไอ้เหี้ยแรงมาก
俺に皆を招こう。
อืม
よっ。
記録開始。
มา
殲滅開始。
โอเคยิงไป แตกหมด โอเคชุดนี้
まだ足りない。彼岸早々。
痛い。
โอเค
クラーラもみんなを助けてスバローグ。
ベレシコ。
มา ฮะถังขยะตายอ๋อ ไม่ตายไม่ตายลงลงไปนอนหมอบเฉยๆ
最終目標出現。
เหมือนทุกที
いい、なかなかだ。
ベレシコ。
โอ้ยมึงก็แรงจังเหรอเฮ้ย
遠くに行くための手段は選ばない。
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเบสเลือดไม่พอใช้
余計な。
勇気を出さなきゃ。
โอ้ยแม่งเอาแล้ว
剣に憐憫は不要。
โอเคยังดี
クラールから離れろ。
この家計、皆を招こう。
มาเอ้ยมันไม่ได้เลือกตัวกลางใช่ปะ โอเคมันเลือกตัวกลางอยู่
生命のフィナーレを聞きなさい。
มา โอ้ย
記録開始。
มาเฟสสาม
平気か。
彼岸早々。
大丈夫。
ไปปาดไปให้หมด
クラールから離れろ。
อีกทีนึงเออ ก็ไม่ได้แย่นะมันก็นับเป็นโจมตีต่อเนื่องนะ
クラーラもみんな助けてスバローグ。
審判の結果。
โอเค
この歌声で勝利を。ユニゾンが響く。
殲滅開始。
送ってやろう。よっ。
มา
ベレシコ。
今宵、星々の反響。
โอเคดึง turn ต่อ นึกไม่ออกรอดึง turn แค่นั้นแหละ
最終目標出現。
ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเสียเลือดฟรีไหม จริงๆอันเนี้ยเราไม่ควรไปสนใจตัวกลางเว้ยเราควรตีทุกอย่าง
隠れろ。
クラーラもみんな
เออที่ไม่ใช่ตัวกลาง
を助けてスバローグ。
ยกเว้นตัวกลางมันจะดูดส้นตีนได้นะ เออ
まだ足りん。彼岸早々。
ปาดไป
ベレシコ。
มา
この家計、俺には皆を招こう。
โอเค อันนี้แล้วกัน damage มันสูงอยู่ถึงแม้มันจะไม่ตรงเท่าไหร่ก็เถอะ
平気か。
大丈夫。
โอเคสามหมื่นเสร็จแล้วห้องล่าง
クラーラもみんな助けてスバローグ。
มา นี่เนี่ย มันก็ไม่ดีเยอะเท่าไหร่นะ damage เนี่ย
ベレシコ。
ยิงสวนเรื่อยๆเอาดิ
生はなした。
มาปาดไว้ก่อนหนึ่งที
よっ。
หมดละโอเค มาดูกันที่ไหวเปล่าวะอันเนี้ย
あいつで練習する？
鳴り響け。
乞うご期待。
ถ้า
刮目してま。
ไม่ได้เดี๋ยวไปถอนโลชาออก
燃やし尽くせ。
มา <laughs> เออคำถามง่ายๆถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูไปถอนโลชา
償いたまえ。
根は巡る。
チームワークを試す時だ。アドリブで。
研究の価値あり。はっ。
ไม่ได้เลยไกลไปหน่อย อ่ามันมาแล้ว
またそれか。
お別れの時だ。
It's show コラボスタート。
มา ฮิเมโกะกูอืดจังวะ
おのれ。
มา
命の花、いずれ風に吹き落とされる。
แต่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
ふっふっはっ、
โอเค
逃がさないわ。継承よ。まだ分かってない。
อยากเจอดีเหรอ
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
เอาไว้ก่อน
Dream come true。
อ่ะเอาให้แปะติดไว้ริมเดี๋ยวให้ไม่โกะตีกลางเอา เอื้อ
離れなさい。
亡者再臨。
มา ไม่มีใครแพ้ไอ้เหี้ยรอบเนี้ย
アドリブで。
生命は呼吸するだけではない。
It's ショータコラボスタート。
มา โอเคต่อ
本質は同じ。
ちゃんと直さないと。はっはっ
มา
やっ、逃がさないわ。まだ分かってない。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
โอเค ห้าหมื่นโอเคปาดไปโอเค
逃がさないわ。
いい度胸だね。はっ。
ドリームカムトゥルー。
研究の価値あり。はっ。命の花、いずれ
มา
風に吹き落とされる。
戦闘は設計みたいなものよ。ふっふっはっ。
うお
โอ้ย
いい度胸ね。
お別れの時だ。ふふ。
ペースを合わせるぞ。アドリブで。
มา
逃がさないわ。
โอเค
優美な身構えですね。ふっ。
すぐ追いつく。
ちゃんと直さないと。ふっふっやっ、まだ分かってない。
มา
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。
โอเคหกหมื่น
私もよ。
It's ショコラボスタート。
โอเค
ドリームカムトゥルー。
มา
本質は同じ。
うん、いい度胸だね。はっ。
อืม
大丈夫、問題はない。
おのれ。いい度胸ね。
天使を授けん。
ありがとう。
償いたまえ。うっ。
スタンバイ。アドリブで。
生命は呼吸するだけではない。
อืม
はっ。命の葉、いずれ
มา ดึงใครดึงไหม
風に吹き落とされる。
สัตว์ดึงใครไม่ขึ้น
It's show time! コラボスタート。
โอ้ยไม่ได้ ไม่พอ
亡者再臨。
ไม่เป็นไรแต่มันเกินหกหมื่นแล้ว แล้วทำไม turn กูมาอยู่เนี่ยเนี่ย โอเค มา ว้าว โอเคทุกคนเรามาดูห้องสี่ Pure Fiction กันนะ สัตว์ทำได้แล้วมึง เอ่อ ของก็คือตามนี้เลย ส่วนเซต item ที่ใส่ก็คือ ปกติเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ใส่นี้ไปก่อนนะ ยังไม่มีงบไปกด แอล ซี ลิลิกก็คือเซตดำน้ำ อันนี้ก็คือโจมตีต่อ อ่า เซต dot อันนี้ก็คือเซตเป็นลด damage กับ ไอเพิ่ม เอช พี อ่ะ อันนี้ก็คือเซต dot อันนี้ก็คือโจมตีต่อเนื่องเก่า อันนี้ก็คือเซต speed ความเร็ว อันนี้ก็คือควอนตัม แล้วก็เพิ่มโจมตีต่อเนื่อง อันนี้ก็คือเบรกเก่า อันนี้ยังใส่เบรกเก่าอยู่นะ เออ ทำได้ทำได้ เซตนี้ทำได้ แพงหน่อยนะ เพราะว่าเซตนี้ใช้ห้าดาวถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้ห้าดาวถึงเจ็ดตัว เซตนี้แพงหน่อยนะ ห้าดาวเจ็ดตัวไอ้เหี้ย ที่เอาห้องล่างห้องบนน่ะ เอาอันนี้มาเว้ย คือว่าไอ้พวกเนี้ย
ひどい雨になりそう。
天木不破。
มันแปะดอทได้บ่อยและถี่เว้ย
願いましょう。
คือจะถี่กว่านี้ถ้าคาฟก้ามี
ほとばしる
แอล ซี อ่ะถี่กว่านี้เยอะเลย
過去の変遷。
เพราะว่ามันจะมี สถานะของอันนั้นมาด้วย
いた。
มา
涙雨。ひっふっ降りてあふれる。すべてが消える。
立ちなさい。協調よ。
มา โอเค
礼儀がなってないわね。
มา มาใหม่อะ
またか。
痛くないわ。
โอเค
さようなら。
ได้ปะเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยว่าไม่ตายว่ะ
涙雨。
โอ้ ไม่ตาย ไอ้สัตว์ต้องใช้นี้เลยเหรอ โอ้ กูกดเองนี่ว่ะ ไอ้สัตว์
降りてあふれる。
แต่ถ้ามีตัวเดียวนี่ฮานะไอ้เหี้ย
チェックメイト。
อืม โอเคเราจะไม่ยุ่งกับแม่งนะจะปล่อย auto ไป คือถ้า ไอ้เจ้า
落ち着いて。
เนี่ย
そうよ、一体
แบ็กซวอนติดอ่ะก็คือไม่เป็นไร
人事なす。
แบ็กซวอนเป็นตัวที่ปล่อยให้ติดสถานะได้เพราะว่าเราเน้นตีธรรมดาอยู่แล้วแบ็กซวอนออกมา คือถ้าไม่ได้อาจจะต้องรีหลายรอบหน่อย
皆そこで深淵を迎えよ。
โอเคฟันฟันไปเถอะแม่งเอาพวกนี้มา
涙雨。降りてあふれる。
บายบาย โอเคจริงๆพวกนี้ก็คือปล่อยให้แม่งวิ่งมาระเบิดอัดเราได้ <laughs> ถ้าไม่ไหวอะ มา
さようなら。バン。
湘南に過ぎないわ。
ไม่ตายว่ะ โอเคเยี่ยม ภาวนาให้แม่งต่อยผู้ส่วนเยอะๆไอ้เหี้ย
立ちなさい。
涙雨。
ภาวนา ภาวนาให้มันต่อยผู้เยอะๆ
降りてあふれる。
最悪の誓い。痛くないわ。
痛い。
อีกสองดาวแล้วกันนะ เอาดิ
無駄な抵抗だ。
落ち着いて。
มา
さようなら。
อันนี้ก็รีดให้ถึงสองหมื่นแปดก็พอละ เพราะถ้ามันตีลงผู้ส่วนบ่อยๆอ่ะเออเราก็ยังได้อีกเรื่อยๆ
涙雨。降りてあふれる。
คือเล่นนั้นเนี่ยเราไม่กะฆ่าบอสอยู่แล้วเว้ย เรากะฆ่าลูกน้องอันเนี้ยมาที่เราเอามา
陰陽転換。
強調よ。
อืม
皆そこで深淵を迎えよ。
อันนี้ก็คือสุดละประมาณ แต่แค่นี้แหละเออ
湘南に過ぎないわ。人事は
แต่แค่นี้แหละเออสองหมื่นเก้าเยอะกว่ารอบที่แล้วด้วย
なす。
ไม่ถึงสามหมื่นไม่เป็นไรห้องล่างเราทำเกินได้เออ ห้องล่างนี่คือ
あいつで練習する。鳴り響け。
ใช้ ของตัวของ
いい子にしてね。
เจดนะ เออ
よく見とけ。
แล้วก็
逃がさないわ。
อ่าปล่อย auto ได้นะห้องล่างผมปล่อย auto ได้เออ
根は巡る。
โอเคไม่เป็นไรมันตีกาลาเกอร์
有言実行よ。ふっ。いずれ風に吹き落とされる。
มา
教育の時間よ。
ลงคนใหม่มาก่อนนะ โอเค ไปหมดทีมไปโกะยิง
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
ふん。ルール違反よ。
โอเคหมดห้องแรกไปห้องสองต่อ
これでもう後戻りはできないわ。
คือไม่ต้องคิดมากว่าจะทันไม่ทัน
逃がさないわ。
ผมพูดเลยคำเดียวว่ายังไงก็ทัน
悪い子は誰かしら。
มาเพราะเดี๋ยวถ้าตัวใหม่มามันจะปาด โอเคหมดละหมดแล้ว
やるわね。
อ่าปาดเลยพี่ ปาดเลย
さあ、存分に味わえ。
逃がさないわ。
นี่พอฮิเวโกะจะได้ตี เนี่ยแหละเป้าหมายจริง ช้าไอ้เหี้ยกาลาเกอร์แม่งไม่ยอมปาดไอ้เหี้ย
まだ苦しみ足りないようね。
มา
ふっふっやっ。
หมื่นหนึ่งจากห้องหลังอะผมบอกเลยทำได้ง่ายๆสอง
逃がさないわ。
turn นะ
教育の時間よ。
ถ้าไม่พลาดตายก่อนนะ
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
เออ โอเค
ルール違反よ。
โต้กลับอันนี้ต้องระวังเออ
本質は同じ。
有言実行よ。
ふっふっはっ。
โอ้ย โอ้ย เพิ่มมาแท็กโอ้ย กาลาเกอร์กูอยู่ไหนเนี่ย
いい度胸ね。
これでもう
มา
後戻りはできないわ。悪い子は誰かしら。
逃がさないわ。
โอเค
いずれ風に吹き落とされる。
โอเคกาลาเกอร์ได้กาลาเกอร์ได้
何かを得たら何かを捨てるのよ。ふっ、まだ苦しみ足りないようね。
เยอะมันเหลือเยอะ
お仕置きされたいのか？飲め。
มา
ありがとう。
生命は美酒と。
ปาดไปก่อนหนึ่งที
さあ、存分に味わえ。
บีเนี่ย
逃がさないわ。
โอเค รอบนี้เผลอๆฆ่าได้เลยป่ะเนี่ย
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。
รอบนี้เผลอๆฆ่าได้วะ
私もよ。
教育の時間よ。ルール違反よ。
มา ฆ่าได้เหลือเทิร์นกว่าน่าจะฆ่าได้อยู่
ふっふっやっ。
ไอ้เฮียนี่แม่งก่อนเนาะ
ふっふっはっ。
教育の時間よ。
โอเค
く。
เอ้ยไอ้เฮียพวกนี้กู
有言実行よ。
ทำอะไรพวกมึงไม่ได้ไอ้
契約成立ね。
ไอ้เฮียคนตีมึงได้คือเลียวเหมยไอ้เฮีย
これでもう後戻りはできないわ。
แต่ไม่น่าเป็นไรไม่น่ามีใครถึงเทิร์นมันละ
本質は同じ。
よく見せてくれ。
มากาลาเกอร์พอปะวะ
少し休め。
また借りができたわね。
มา
さあ、存分に味わえ。
ふっふっやっ。
まだ苦しみ足りないようね。
มา โอเค
まだ分かってないのね。
หมด
人間は星空を掌握する欲望を隠さない。私もよ。
หมดรอบนี้ฆ่าได้รอบนี้ฆ่าได้ ง่าไอ้สัตว์เป็นไง โดเอ้ย นึกว่าจะแน่เฮีย ได้ลงคลิปว่ะรอบนี้ได้ลงคือผมอะจะตั้งกฎว่าถ้าไม่สิบสองดาวถ้าไม่สองสามสิบหกก็ไม่ลงนะเว้ยเออ